ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ปลานิลนะคะปลานิลที่เราหมักแล้วนะคะเพื่อนๆ หมักแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดปลานิลนะคะเพื่อนๆ ปลานิล3ตัวนะคะวันนี้ เราก็หมักใส่เกลือใส่รสดีชูรสนะคะแล้วก็พริกไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะ ทอดปลากันค่ะ ทอดได้2ตัวนะคะกระทะมันเล็กนะคะ กระทะเล็กไปหน่อย กระทะใหญ่ก็จะเปลืองน้ำมันอีกนะคะก็เลยทอด2ตัวก่อนแล้วค่อยอีกตัวนึงค่อยทอดทีหลังนะคะ ปลานิลปลานิล ไปตลาดก็ซื้อมานะคะไปตลาดนัด ก็ซื้อปลานะคะซื้อหมูมาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาเราจะนึกอยากทำอะไรเราก็ เอามาทำเลยนะคะ ปลานี่ก็คือเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาเราซื้อเขาก็จะทำใส่จานไว้นะคะ อันนี้ซื้อมา3ตัวนี่ก็คือ100นะคะ3ตัวนี่นะคะ เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาหมักค่ะ ใส่เครื่องของเราตามที่เราต้องการเลยนะคะ ชูรสรสดี หมักนะคะ พริกไทยด้วยนะคะใส่เกลือหมักลงไปด้วยค่ะ เวลาเราเอามาทานนะคะทอด เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำน้ำจิ้มนะคะ หมักเรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำน้ำจิ้มนะคะ ปลานิลนี่ทอดนี่ก็จะอร่อยกว่าเอาไปนึ่งนะคะ ถ้านึ่งนี่กลิ่นเขาจะออกแบบว่าออก กลิ่นแบบ มันไม่เหมือนกับปลาทับทิมนะคะถ้าเป็นปลาทับทิมนึ่งนี่จะอร่อยกว่าปลานิลนะคะ ก็ไม่นิยมที่จะเอามานึ่งนะคะปลานิลเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นปลาทับทิมนะคะ ปลานิลแล้วก็เราจะใช้ทอดส่วนมากก็จะใช้ทอด แล้วก็ทำชูชีนะคะ ก็เปิดไฟกลางไว้นะคะถ้าเปิดไฟแรงเขาจะกระเด็นได้ไหม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำมันเขาเริ่มกระเด็นแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะเวลากลับปลาเนาะ ทอดอีกหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆ ทอดอีกหนึ่งตัว ทั้งหมดมีอยู่3ตัวค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้นะคะ เราลืมใส่แป้งนะคะ ลืมทาแป้งค่ะเพื่อนๆแม่ครัวลืมทาแป้งนะคะเขาก็เลยติดกระทะไม่สวยเลยนะคะ ตัวนี้เราก็ ทาแป้งนะคะทาแป้งอเนกประสงค์นะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าจะสวยหรือเปล่านะคะ สองตัวเมื่อกี้ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเราลืมทาแป้งไม่ได้ทาแป้งค่ะเขาก็จะติดกระทะเนื้อเขาติดกระทะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะคะว่าเขาจะสวยหรือเปล่านะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปลาที่ใส่แป้งแล้วเขาจะติดกระทะหรือเปล่าค่ะ โอ้ไม่ติดกระทะเลยนะคะเพื่อนๆดู เดี๋ยวเราพลิกนะคะ สวยนะคะ ทอดอีกด้านนึงนะคะ ปิดฝาไว้อีกก่อน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ติดกระทะเลยตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปดูกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ปลานิลทอดค่ะ อันนี้เราลืมใส่แป้งนะคะ ก็ได้หน้าตามาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เปรียบเทียบกันอันนี้ใส่แป้งนะคะ แป้งอเนกประสงค์ โรยโรยโรยนะคะ ก็ไม่ติดกระทะทอดออกมาก็สวยแบบนี้นะคะ แตกต่างกันเยอะเลยนะคะอันนี้ไม่สวยเลยไม่ได้ชุบแป้งนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาทอดปลาเราก็ต้องใส่แป้งอเนกประสงค์นะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดกระทะนะคะเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ